กลายเป็นเรื่องร้อนในวงการสาธารณสุขนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นศึก2วิชาชีพระหว่างแพทยสภากับสภาเภสัชกรรมเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านในกลุ่มผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเล็กน้อยครับโดยทางแพทย์ของทางด้านของแพทยสภาเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้นะครับไปถึงขั้นกับฟ้องกับศาลปกครองเลยทีเดียวแต่ว่าทางเภสัชกรรมเขาก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้ว่าที่ผ่านมาการดำเนินนโยบายนี้ก็ไม่เคยมีผู้เสียชีวิตครับเรื่องนี้ร้อนไปถึงเจ้ากระทรวงสาธารณสุขอย่างคุณสมศักดิ์ต้องลงมาเคลียร์ใจแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ก็คาดว่าน่าจะมีความชัดเจนครับ นโยบายร้านยาคุณภาพของฉันจ่ายยาฟรีสิทธิ์บัตรทองอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยที่สามารถรักษาได้ด้วยยาสามัญประจำบ้านเป็นหนึ่งในความพยายามเพื่อที่จะเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนในระบบสุขภาพปฐมภูมิครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นที่ไม่ซับซ้อนเพื่อหวังจะแก้ปัญหาความแออัดในโรงพยาบาลและก็การใช้ทรัพยากรทางการแพทย์อย่างไม่มีประสิทธิภาพซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังในระบบสุขภาพไทยมาอย่างยาวนานครับ แม้ว่าจะมีเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนเพราะว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดเวลาในการเดินทางไปที่โรงพยาบาลแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับการคัดค้านอย่างหนักจากแพทยสภาซึ่งได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองด้วยความกังวลในหลายประเด็นนะครับ และนี่ก็คือแถลงการจากแพทยสภาเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ใจความสำคัญระบุนะครับว่าการให้เภสัชกรที่ร้านยาดูแลผู้ป่วยใน 16 กลุ่มอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยอาจจะเป็นประโยชน์ในการลดความแออัดของโรงพยาบาลแต่ว่ามีความเสี่ยงจากการวินิจฉัยโรคและการจ่ายยาที่อาจจะไม่ถูกต้องส่งผลให้โรคซับซ้อนหรือว่าอันตรายถึงชีวิตครับและก็ยังดูจะเกินขอบเขตวิชาชีพของเภสัชกร เรื่องนี้แพทยสภาจึงเรียกร้องให้หยุดและทบทวนเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลปกครองแล้วครับ ในขณะที่ทางด้านของสภาเภสัชกรรมนะครับก็มีความเคลื่อนไหวโดยทางรองศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรกิติพิทักษ์นิตินันท์นะครับนายกสภาเภสัชกรรมก็ยืนยันว่านโยบายนี้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เน้นความปลอดภัยที่ผ่านมาประเมินผลมากว่า 2-3 ปีมีประชาชนใช้บริการถึง 1.7 ล้านคนในระบบบัตรทองและ 90% อาการดีขึ้นครับมีระบบติดตามผลใน 3 วันช่วยลดภาระโรงพยาบาลและประชาชนก็พอใจส่วนข้อกังวลในเรื่องของความปลอดภัยและการทำงานร่วมกันระหว่างวิชาชีพนั้นยังต้องหารือเพิ่มเติมครับ
หลังจากมีปัญหาก็มีการคุยกันนะฮะก็ยังคุยสรุปเบื้องต้นว่ามันก็ไม่ได้ก้าวล่วงเชิงวิชาชีพนะฮะแต่เพียงแค่ กรรมการบางท่านไม่สบายใจ ก็เสนอว่าน่าจะส่งกฤษฎีกาตีความจะได้ชัดเจน ซึ่งถ้าตีความในเชิงกฎหมายก็คือทำถูกต้องเราก็มีกฎหมายรองรับแพทย์ก็มีกฎหมายรองรับของตัวเองนะครับแล้วก็ให้ข้อเสนอว่าถ้าเป็นเรื่องที่กังวลเรื่องคุณภาพก็ควรจะสปสช.กระทรวงสาธารณสุขแพทยสภาสภาเภสัชควรมาคุยกันว่าขอบเขตแต่ละเรื่องควรมีแค่ไหนอะไรต่างๆ
ตอนนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่ายังคงฝุ่นตลบกันเลยนะครับในวงการสาธารณสุข แต่ว่าถ้าไปถามทางด้านของเลขาธิการสปสช.คุณหมอจเด็จธรรมทัศน์อารีก็บอกว่ายังคงเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปนะครับคุณผู้ชมที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเข้าไปใช้บริการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านได้ตราบเท่าที่ศาลปกครองยังไม่ได้มีคำสั่งเด็ดขาดโดยคุณหมอจเด็จก็ยกข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติที่มีการสำรวจในทุก2ปีแล้วก็พบว่าประชาชนเจ็บป่วยเบื้องต้นเนี่ยประมาณ 40% ก็จะไปที่ร้านยาไปบอกกับเภสัชแล้วก็ซื้อยามากินครับสปสช.รู้ข้อมูลตรงนี้ก็เลยเอามาปรับใช้ในระบบบัตรทองขณะที่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เชิญตัวแทนของทั้งแพทยสภาเข้าหารือพร้อมกับมีการเสนอให้จัดตั้งคณะกรรมการร่วมกันทั้งสองฝ่ายเพื่อพิจารณากำหนดกลุ่มอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยที่เภสัชในร้านยาคุณภาพสามารถจะจ่ายยาได้นะครับโดยไม่เป็นอันตรายซึ่งถ้าเห็นพ้องร่วมกันก็อาจจะนำไปสู่การแก้ไขประกาศของสปสช.ที่เกี่ยวข้องโดยหากได้ข้อสรุปนะครับเรื่องนี้ถึงศาลไปแล้วเนี่ยยังไงก็อาจจะต้องไปแถลงต่อที่ศาลเรื่องก็จบครับ อีกเรื่อง